สวัสดีครับ วันนี้จะมาเริ่มต้น กับ เครื่องดนตรีชิ้นใหม่นะครับ นั่นก็คือ คีย์บอร์ดหรือว่าอิเล็กโทนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น YAMAHA PSR E473 นะครับ ตัวนี้เป็น ตระกูล E รุ่นล่าสุดนะฮะ ตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เป็น สินค้ามือหนึ่ง แต่ว่า ผมบอกตรงนะว่า ราคามือหนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกกว่าบ้านเราค่อนข้างเยอะเลยนะ เกือบหมื่น ตัวนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ค่าเงินตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 9,000 บาท นะฮะ แต่บ้านเราขายอยู่ที่ประมาณ 16,000 แต่ถ้าเราซื้อกับพวกอาจารย์นักดนตรีหรือซื้อกับ คนที่เขาทำ ใส่จังหวะให้ด้วย แต่งเสียงให้ด้วย อะไรประมาณนี้ มันก็จะกลายเป็นราคามันก็จะขยับขึ้น เพราะว่าเขาจะบวกค่า maintenance ตระกูล E ก็จะเป็น รุ่นเล็กนะฮะ รุ่นเล็กของ Yamaha นะฮะ ถ้าใหญ่ขึ้นไปก็จะเป็น SX นะฮะ S ก็ราคาก็จะขยับขึ้นนะฮะ เป็น 2-3 หมื่นอย่างนี้นะครับ แต่พวกนี้คือราคาที่เราจับต้องได้นะฮะ บ้านเราก็อาจจะเสียเปรียบหน่อย เพราะว่า อย่างว่าอะไรญี่ปุ่นเขาผลิตเองเนาะเขาก็เลยขายได้ถูกนะครับ ผมเองก็ เพื่อนๆที่เมืองไทยก็อิจฉานะฮะบอกว่าโอ้ ซื้อได้ราคาถูกมากนะฮะ ถ้าใครเอาอย่างนี้เป็นว่าถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาแล้วนะกันนะว่าอยากได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ บอกก่อนนะฮะว่าที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีนะคะรุ่นใหญ่ๆ รุ่นพวกตระกูล S 970 900 SX 900 SX 700 พวกนี้ไม่ค่อยเห็นนะฮะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่เล่นกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาผลิตขาย ต่างประเทศอย่างเดียว อันนี้เราก็ไม่แน่ใจ นานๆจะเห็นโผล่มาทีนะโผล่มาก็ราคาก็สูงนะฮะ ผมว่าซื้อบ้านเราดีกว่าถ้ารุ่นใหญ่ แต่ถ้ารุ่น E เนี่ยบอกเลยว่า E ยิ่งเป็น E 463 453 นี่ราคาอยู่ประมาณสัก 4-5,000 4-5,000 บาทนะครับ ถูกมากนะถูกมากจริงๆนะครับ มือสองถ้าเป็นมือสองนะ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะไม่เกินหมื่นนะครับ ตัวนี้ผมได้มาผมซื้อมาเมื่อ ของมาถึงเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันนี้ก็วันที่ 15เนาะ15 พฤศจิกายนนะฮะ ของมาถึงเมื่อวาน นะครับ แล้วก็ผมก็มาเมื่อคืนผมก็ เอาจังหวะไทยลงนะซึ่ง รุ่นนี้ลงจังหวะไทยได้10 user นะฮะ10 user ก็ครบแล้วล่ะ10 user นะฮะ มีอะไรบ้างล่ะหมอลำ สามช่าลำเพลินลำเต้ยลำซิ่ง บิกินโบเลโร ลำวง สามช่า แค่นี้ก็ผมว่า ออกงานได้แล้วนะฮะ ถ้าคนเล่นเก่งๆอย่างผมเล่นไม่เก่งก็ประมาณหนึ่งนะฮะ <laughs> เอามาฝึกนะฮะมาฝึก นะเล่นแก้เหงานะฮะ ตัวนี้จะเป็นจอหน้าจอจะใหญ่กว่ารุ่น 463 นะฮะ หน้าจอ รุ่นนี้ เมนูเขาจะเป็น ภาษาญี่ปุ่นนะภาษาอังกฤษนะฮะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะฮะ แต่เขาก็จะมี แผ่นเมนูที่เป็นภาษาญี่ปุ่นมาแปะ เราสามารถเอามาวางทับข้างบนได้นะฮะ สินค้าเอี่ยมอ่องเลยนะฮะแล้วก็คุณภาพเสียงผมว่า รุ่นนี้โอเคเลยนะเขามีเอฟเฟกต์มีอะไรให้เล่นเยอะเลยเอาตรงๆนะยังเล่นไม่ครบเลยเพราะว่า ยังไม่คล่องเลยนะฮะเมื่อคืนก็นั่งคำๆแล้วก็เมื่อคืนนี้ทำแต่งเสียง เนี่ยแต่งเสียง แซกโซโฟนเสียงพิณ เสียงอะคอร์เดียนพวกนี้นะฮะเสียงฟุตอย่างนี้นะฮะ ก็ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อตั้งน้ำพร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินชาวคำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ